สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับในส่วนของการดุลสมการรีดอกซ์นะ การดุลสมการรีดอกซ์เนี่ยมีอยู่จริงๆหลักการในการดุลสมการนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่าง อันที่ 1 ก็คือดุลด้วยตานับจำนวนอะตอมทางซ้ายกับทางขวาให้เท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าสมการรีดอกซ์เนี่ยนอกจากมันมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนอะตอมทางซ้ายทางขวาแล้วเนี่ยมันยังมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเพราะฉะนั้นหลักในการดุลสมการรีดอกซ์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเนี่ยนะคะ ก็จะมี 2 วิธี วิธีที่ 1 เลยค่ะ ก็คือการดุลสมการรีดอกซ์โดยใช้เลขออกซิเดชันนะเลขออกซิเดชันนะ อันที่ 2 ดุลสมการรีดอกซ์แบบครึ่งปฏิกิริยา 2 แบบนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ครูก็จะมาพูดอันแรกก่อนนะ การดุลสมการ รีดอกซ์โดยใช้เลขออกซิเดชัน ซึ่งมันจะมีขั้นตอนสิ่งสำคัญคือนักศึกษาต้องจำขั้นตอนในการดุลสมการให้ได้นะคะ ของการดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันเนี่ยมันมีขั้นตอนอยู่ เราก็ทำไปตามขั้นตอนนั้นเลยนะคะ ก็ครูยกตัวอย่างแล้วกัน จงดุลสมการ Fe2O3 บวก CO แล้วได้เป็น Fe บวก CO2 นะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าใช้เลขออกซิเดชันเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องหาเลขออกซิเดชันของธาตุแต่ละตัวนะ เราก็เริ่มจาก หาว่าอะตอมไหนนะ ขั้นตอนที่ 1 อะตอมไหนนะ มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันบ้าง หาว่าอะตอมไหน หลักการในการหานะ นักศึกษาก็เริ่มจากดึงสมการที่โจทย์ให้มา เขียน แล้วก็หาเลขออกซิเดชันแต่ละตัว เริ่มจากตัว Fe ก่อนละกัน Fe2O3 หาของ Fe ก็ติด Fe ไว้ Fe มีกี่ตัวนะ มี 2 ครูก็คูณ 2 นะคะ บวกด้วยเลขออกซิเดชันของออกซิเจนลบ2คูณด้วย 3 3 คือจำนวนอะตอมนะคะ อันนี้เลขออกซิเดชันของ Fe ต้องการหา อันนี้เลขออกซิเดชันของ ออกซิเจนนะคะ ตัวสีน้ำเงินที่ครูไม่ไฮไลท์ก็คือจำนวนอะตอม เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับประจุที่แขวนอยู่เป็น0เพราะฉะนั้นเราก็หานะคะ Fe คูณ2ก็ได้ 2 Fe บวกด้วยลบ2คูณลบ3ก็ได้ลบ6เท่ากับ0 2 Fe ย้ายลบ6ไปอีกฟากก็เท่ากับ6 Fe เดียวก็เท่ากับ6ส่วน2ก็เท่ากับ3เรารู้แล้วว่าเลขออกซิเดชันของ Fe ตัวเนี้ยเป็นบวก3ของออกซิเจนล่ะคะ เราไม่ได้คิดตะกี้เพราะโดยทั่วไปมันก็เป็นลบ2เห็นไหมครูเขียนไว้นะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ของเหล็ก เหล็กเป็นธาตุเดียวๆ เป็นอะตอมเดียวในตารางธาตุ เลขออกซิเดชันมีอยู่ค่าเดียวเลยค่ะ ก็คือ CO2 บ้าง ออกซิเจน หาของ C นะหาของ C นะคะ ครูข้ามตัวนี้มา โทษทีโทษทีหาของ C ก็ติดเป็น C บวกด้วยออกซิเจนลบ2เท่ากับประจุที่แขวนอยู่ 0 ก็เท่ากับ 0 C ก็เท่ากับบวก2เห็นไหมนี่ที่ครูวงนะของ C ของออกซิเจนก็ลบ2C ด้านนี้บ้าง C ด้านนี้บ้าง C ด้านนี้เราไม่ทราบ เราบวกกับของออกซิเจนตัวหนึ่งลบ2แล้วก็คูณด้วยจำนวนอะตอมของออกซิเจนเท่ากับ 0 ทำไมครู 0 เอ่ย ก็มันไม่มีประจุอะไรแขวนอยู่ก็ต้องเป็น 0 4ลบ4เท่ากับ 0 4 เดียวก็เท่ากับ 4 ส่วนออกซิเจนเหรอ ก็ลบ2ตกลงอะตอมไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันบ้างคะ เดี๋ยวครูจะไฮไลท์ด้วยสี ฟ้าอ่อนละกัน ดู Fe Fe จากบวก 3 ไปเป็น 0 เห็นไหมคะ อะตอมไหนอีกนะที่เปลี่ยน ก็คือตัวออกซิเจนคงเดิมนะลบ2ไม่เปลี่ยน แต่ตัวคาร์บอนค่ะ จากบวก 2 ไปเป็นบวก 4 เพราะฉะนั้นรู้ละอะตอมที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน ครูก็โน้ตว่าอะตอมที่มีการเปลี่ยน เลขออกซิเดชัน ออกซิเดชันก็คือ Fe เปลี่ยนจากบวก 3 ไปเป็น 0 เห็นไหมคะ แล้วก็คาร์บอนเปลี่ยนจากบวก 2 ไปเป็นบวก 4 นะเอาละขั้นตอนที่ 2 ค่ะ หาเลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลง ครูก่อนอื่นครูก็ยกสมการมาเขียนเหมือนเดิมนะคะ Fe 2 O 3 บวก CO จะได้เป็น Fe แล้วก็บวก CO2 นะ เอาละ หาเลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นกับลดลง เห็นไหมมาหาก่อน Fe ตะกี้เท่าไหร่เอ่ย บวก 3 Fe ฟากหนึ่งเป็น 0 เห็นไหมคะ บวก 3 ไป 0อีกคู่หนึ่งล่ะคะ อีกคู่หนึ่งก็คือตัวคาร์บอน คาร์บอนจากบวก 2 ไปเป็นบวก 4 ครูก็จับได้ 2 คู่ เอาละ มาดูซิ หาเลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้น อันไหนเพิ่ม บวก 3 ไปเป็น 0 นี่เลขออกซิเดชันลดนะ ครูเขียนนะว่าลด ส่วนสีแดงค่ะ เลขออกซิเดชันบวก 2 ไปเป็นบวก 4 อันนี้ล่ะค่ะเพิ่ม ใช่ไหมคะ พอเขาให้หาลดกับเพิ่มแล้วเขายังบอกว่าไงต่อนะ ถ้ามีจำนวนอะตอมให้เอาจำนวนอะตอมคูณด้วย ลดเท่าไหร่คะเหล็ก Fe จากบวก 3 ไปเป็น 0 ก็ลด 3 แล้วมันมีจำนวนอะตอมเป็น 2 ครูต้องคูณด้วย 2 ด้วย เท่ากับ 6นะนี่คือของเหล็กนะคะ ต่อมาดูของคาร์บอน ของคาร์บอนเพิ่มเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มจากบวก2ไปเป็น4ก็เพิ่ม2ถามว่าต้องคูณจำนวนอะไรไหม ไม่ต้อง เพราะ C มีแค่อะตอมเดียว ก็คือคูณ1หรือไม่ต้องคูณก็ได้ เพราะมันมีค่าเท่ากับ2นะคะ หลังจากนั้นทำไงต่อ หลังจากนั้นนะ นำเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงมาคูณไขว้ ยกสมการมา Fe 2 O 3ครูย้ำนะว่าเด็กๆต้องเขียน ต้องหาเลขออกซิเดชันให้เป็น แล้วก็ต้องจำขั้นตอนให้ได้นะคะจำขั้นตอนให้ได้ อันนี้ลดเท่าไหร่นะ ลดเท่าไหร่นะคะ Fe ลด6แล้ว C ล่ะ C เพิ่มเท่าไหร่นะ เพิ่ม2ข้อนี้เขาบอกว่านำเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงคูณไขว้ เขียน ตอนแรกก็นำตัวที่เปลี่ยนนะ เขียนไว้ข้างใต้ของตัวนั้นก่อนเหล็กเปลี่ยนไป6คาร์บอน เพิ่มไป2ก็เขียนไว้ข้างใต้ หลังจากนั้นคูณไขว้ คูณไขว้ นี่พอคูณไขว้ปุ๊บ ก็จะได้เป็น2ขึ้นไปก็เป็น2 Fe 2 O 3บวกด้วย6 CO ได้เป็น Fe บวก CO2 นะคะคูณไขว้แล้วนะ ทางด้านสารตั้งต้นนะด้านผลิตภัณฑ์ไม่เกี่ยว หลังจากนั้นดุลจำนวนอะตอมของธาตุอื่นๆยกมา จำขั้นตอนให้ได้นะคะ ขั้นตอนที่4ดุลจำนวนอะตอมของธาตุอื่นๆดูสิ ตอนนี้ Fe 2ข้างหน้า2กลายเป็น4ครูก็เติม4ถูกไหม คาร์บอนเท่าไหร่6ครูเติม6เท่าแล้วนะออกซิเจนล่ะคะมานับออกซิเจนสิ3คูณ2เป็น6ตรงนี้ก็เป็น6ออกซิเจนตรงนี้2คูณข้างหน้าก็เป็น12ด้านนี้ก็12ด้านนี้ก็12เท่ากันละ หลังจากนั้น ถ้าข้อนี้มันพิเศษตรงที่ต้องมีขั้นตอนที่5บางข้อไม่ต้องมีขั้นตอนที่5ก็ได้นะคะ นักศึกษาสังเกตดูนะว่าสัมประสิทธิ์เป็น2เป็น6เป็น4เป็น6มันยังไม่เป็นจำนวนต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นจำนวนต่ำสุดวิธีทำทำไงคะก็หาจำนวนตัวเลขที่น้อยที่สุดไปหาร1หารอะไรค่าได้เท่าเดิมเราก็ไม่เอา1ละเราเอา2เอา2หาร2หาร2 Fe 2 O 3บวก6หาร2 CO 4หาร2 Fe บวก6หาร2 CO2 ใช่ไหมคะอันนี้ก็หารกันก็เหลือ1 Fe 2 O 3อันนี้ก็3 CO อันนี้ก็2 Fe อันนี้บวก3 CO2 เพราะฉะนั้น อันนี้คือคำตอบที่ได้หลังจากเราดุลสมการแล้วโดยใช้เลขออกซิเดชันนะคะนักศึกษากลับไปทบทวนนะ